สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเซิร์ฟ Survival นะครับ เราก็มาอยู่ในเกมกันเลยนะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่เปิดนานนะครับ ส่วนโปรโมชั่นเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็จะเป็นเติมได้ GC นะครับผม แล้วก็จะมีเซิร์ฟ ที่สามารถเช่าฟาร์มได้ด้วยนะครับ ก็ 15 บาทนะเอ้ย 15 วันโทษที ก็คือ 500 บาทนะครับ เอาไปฟาร์ม ต่างๆ นานานะ
มาบอก
เอาไปฟาร์มสไนผู้ผิด
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรอดูคนก่อนถ้าคนเยอะเดี๋ยวผมซื้อ แต่คนไม่ค่อยมีอ่ะ
สวยสวย แต่มีคนอยู่ตรงนั้นดักเราอยู่ หรือเปล่า เอ้า
มีคนเอา AW ลงด้วยพี่ตี
โอ้ AW มันแรเหรอเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย
ก่อซ้ายตายปะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ถ้ามันแร ถ้ามันแรนะ ไปแล้ว
โดนอกตายวะ
เซิร์ฟก็ค่อนข้างเล่นยากนะครับ สำหรับผมนะ เล่นยาก เล่นยากเลยอะ่ะ เพราะผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ เซิร์ฟแนวนี้ โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำ ตายแบบรวดเร็วเลย มานะ ผมขอแก้ตัวอีกรอบนะ หวังว่าจะไหวนะครับ หวังว่านะ ผมปิด F7 ไม่ได้อะทุกคน มัน ช่างมาเถอะเนาะ เขาให้ตัวเดฟมาก็ใช้ให้คุ้มแล้วกัน ไอไซอั่วยิงเรานะ เราค่อยๆอ้อมไปดีกว่านะครับ เราเน้นยิงไกล มันแอดมินจะอยู่บนฟ้า โอ้แม่งเอ้ย เอาไอ้ไส้อั่วดีกว่า มา เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปเลย เปิดโปรมองบน สู้กับแคนใหญ่ ขอวิ่งไวนิดนึงได้ไหม นิดนึงได้เนาะ ไส้อั่วเจอกูแน่ รอกูแป๊บ โอ้ มันเห็นจุดเราแล้ว ไอ้พวกเนี้ยคมมากนะครับ แบบปิดเลยแบบโผล่นิดนึงก็ตายแล้วอ่ะ ต้องดูมันดีๆนะครับ ไปกันละ ไปบวกกันละ ตาย โอเค ต้องยืนยิงอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ย หยุดเล่นเด้อไอ้สัตว์ เฮ้ย ยิงโดนกูด้วย ไอ้อับจิยามาตายเลยไม่ใช่เหรอวะ ไป เราไปตรงอื่นเดี๋ยวนะครับ เพิ่บ เม็ดแตกอะไรวะเนี่ยอัศวินม้าเม็ด เราเข้าเมืองกันดีกว่านะ ปืนน่าจะตรงนะเซิร์ฟนี้ ขออนุญาตวิ่งไวนิดนึงได้ไหมฮึบโอเค ขอโกงนิดนึงนะครับ ขออนุญาตโกงนะครับ คนอยู่ข้างๆนะครับ เราเจอเลยนะครับ มาหรือยังมาหรือยัง มาหรือยังสุดหล่อ ลองอยู่เนี่ย ลองนานแล้วเนี่ย ลองนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้ชิ้นนี้มันช้าจังวะเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย กูจะตายก่อนไหมเนี่ย เออนั่นแหละ นั่นแหละกูรอมึงนานแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้ล็อกหัวนะครับถ้าล็อกหัวผมจะโหดกว่านี้นะ อยู่ข้างหลังตัวนึงวิ่งเลย ป้ายชื่อมันบังอ่ะผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะ ก็ชิวๆไปนะครับ แก้ตัวแก้ตัวโอ้ยโอ้โหมีคนเกิด พีพีอยู่ข้างหลัง ก็ง่ายดิ โอ้อยากได้เดฟบ้างอ่ะเซิร์ฟอื่นๆอ่ะ เดี๋ยวกูดักเลยมาไอพีพีอ่ะตายแน่ มันน่าจะออกมาทางโรงพยาบาลนะครับ แต่เรายิงแบบไม่สู้ไม่เสียงเลย แต่รัฐประหารนี่แม่งก็
เพิ่มโปร กูจะแบนมึง
น่า อุ้ย
จอกไอ้บัตรตบจอก
นี่ไง ก็รู้มือนะครับสุดหล่อ นี่ไงรู้มือนะครับสุดหล่อ รู้มือนะ ขออนุญาตขิง เพราะเพิ่งมาเล่น ไอพีพีเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย ไอ้นี่อยู่หน้าเรา แต่เปิดมองนี่ดีกว่าเยอะเลยนะครับ วิทย์ง่ายขึ้นเยอะ ไอพีพีมันจะดักถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย รู้นะมึงอยู่นั่นอ่ะ พีพีเดินมาละเจอกู เจอกูแน่ ตายแน่ ตายแน่มึงเดินมาสิไม่ไหวละเจอกู อันนี้น่าจะโมเซอร์ที่ดีกว่าหรือเปล่า อันนึงนะไอ้เช่นนั่นมันไม่มาเลยว่ะทุกคน ผมเอาที่นี่แม่งเลยจบเนี่ย คิดมาก อากาศมันร้อน เอาหัวไปเอากระบาล เป็นหนึ่งศพ เปิดมองทำได้ทุกสิ่ง เข้าตัวใช่ปะเมื่อกี้ไม่น่าตาย น่าจะเห็นเราแล้วนะครับเราต้องค่อยๆนะ มันเกิด โอ้เปิดโปรอ่ะเข้าใจปะ ง่ายขึ้นเยอะเปิดโปรอ่ะ โปรอ่ะง่ายขึ้นเยอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ดูทำดิ โอ้ what the fuck มา ขอเจอกูบ้าง VSS อ่ะขอบ้างนะครับสุดรอ มานะ ขออนุญาตใช้บ้างนะครับ โปรยเพิ่งบ่นนะ ขอร้อง ที่แน่เจอกูก่อนเลยราชประหารเนี่ย แน่มากใช่ปะ โอ้ เบียดยังกึ่มเลยมันชนะกูได้ไงวะโอ้ จะเล่นให้นานขึ้นนิดนึงนะครับผม แบบลองอยากลอง macro นี้นะ macro โอ้มันไม่ได้ดิอย่างเงี้ย ใช่วะมันจะปั๊มให้กูตลอดไหมเนี่ย ไม่ได้มีเพื่อนมันอยู่ เอ้าหัวเดียวตายเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย เดี๋ยวเราปรับ macro ใหม่ก่อนนะครับทุกคนเฮ้ย ตั้งแม่งแล้วกันไม่ปรับ เดี๋ยวนี้มาใส่นี่ก่อน เพิ่งรู้ว่าหัวนัดเดียวตาย ผมเคยเล่น VS อยู่รอบนึงอ่ะ ผมมานี่ละมัน หัวมันเดียวไม่ตายอ่ะไม่รู้เป็นอะไร แต่ไอ้ที่เนี่ยมันดักกูบ่อยมากเลยเนี่ยไอ้ที่เนี่ย เหมือนมันรู้อ่ะ เหมือนมันมองเหมือนกันอ่ะ แต่โทษทีพี่มองโหดกว่า อาจารย์น้องชาย ฟังเสียงโหดแน่ ฟังเสียงโหดมากแน่ คู่นะไอ้สัตว์ อ้าวที่นั่นดับไปละ ดับศูนย์ของจริง มึงมา มึงมามึงมาเจอกูแน่ นี่ไง แล้วของจริงไงดักมุมอ่ะ
เดี๋ยวครับมีใครอยู่ไหม
อนุญาตเล่นเบียสนะครับ แล้วมันสแต็กยังไงวะเนี่ย โอเคได้อยู่ไปไปไปนั่งรถไว้ เฮ้ยขออนุญาตเก็บยาก่อนนะครับทุกคน เยงนี่สำคัญนะ ไปเว้ยไปเว้ย เราพอได้เล่นอยู่เปิดมองอ่ะ ถ้าไม่เปิดนี่กูฟังเสียงจนแบบ หูก็แตกอ่ะ หูก็แตกคืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะช่างแม่งกัน แล้วทิ้งแม็ก ไปไหนดีวะทุกคน อุ้ย เหมือนหน้าเราจะมีคนหนึ่งนะครับ
จะมีโปรเยอะปะครับ
โอ้ยไม่มีนะครับโปรอะ
โปรไหมอ่ะ เกินนายก็เอา
หน้าเรามีตัวนึง
มีใครเล่นโปรปะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับผมโปรมองนะ โอ้ยิงตัวไม่เข้าเลยว่ะมันทำมาโคยังไงกันวะ ไปต่อนะ
พี่แอคทำอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ต้องซีเรียส อย่าซีเรียสผมนะเพราะว่าคลิปนี้ผมกากแน่นอนนะครับ
ใช่เหรอ สไลด์เลยเหรอ
100% นะ
เนี่ยแบบพี่แอค
ผมมาสานฝันนะครับใครที่อยากเล่นแนวนี้นะ ก็สามารถ
ดีอ่ะอย่างเงี้ย
กลับมาเล่นหรือดาวน์โหลดเข้ากลุ่มมาได้นะครับ
ไม่มันสไลด์วิ่งไวอ่ะมันวิ่งไวไง
มันวิ่งไวตัวมันไหลใช่ไหมตัวมันไหล
โอ้ยชิ้นนั้นโป
จะฟังเสียงแค่สองสามคนแล้วฟัง
ใช่ทั้งใช่
ชิ้นนั้นโป
ทั้งที่คนอื่นวิ่งปกติแต่คนนี้มันแบบมันสไลด์
มันโปเนี่ยกูดูอยู่เนี่ย
ใช่เพราะว่า คุณจะให้ผมคิดยังไงวะ
เออมึงไม่โปรมึงไม่โปรไง
จะให้ผมคิดยังไงวะ
ผมดู report มันปกติผมแบมแล้ว
นี่ไงหัวไปเม็ดนึงนะสุดหล่อไอ้เนี่ยเจอกูอีก เอากูแป๊บ
โอ้ ดอก
เอาไปหัวหนึ่งนะนายอ่ะ เข้าใจไหมสุดหล่อ อุ้ยอะไรเนี่ย อันนี้แอดหรือ คุยอะไรเนี่ย เฮ้ย คนยิงเรา นะค่อยๆไปเล่นนะครับ โอ้ยนั่นมันดักอะเด เดินยากนะ โผล่มาไหม ไม่โผล่ ไม่โผล่เลยแต่ไอชิ้นเนี่ยโผล่หรือเปล่า
ไม่ใช่เติ้ลครับไม่ใช่เติ้ล
นะเข้าหัวไป
โอเค
นั่นแหละเขาเรียกว่าโปรมองทำงานนะครับสุดหล่อ
ตัวเดียวเองเหรอพี่เลิฟ
เอ็งจะบ่นอะไร
พี่เป็นเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้จะเป็นเฮียอะไรมึง
มา
โอเคเฮียนั่นเดฟ
ครับน้อง
ไม่ใช่โปรนะครับ
มา
มาเดิมพันนะ
เหมือนเดฟจะมี2คนนะ
มาดิมา
50,000มา
โอ้ยมี50เหรอวะ
อุ้ย50,000เลยเหรอ ที่มันเน้นกันสุดจังวะ
50,000 เลย50,000 ดีไอ้เหี้ย
มา ให้ไวมาให้ไวเร็วเร็วเร็ว
อุ้ย น่าจะยิงกันอยู่นะครับเราไปกันดีกว่า ยัดวิ่งไปฮึบ โอเค ถือว่าเนียนอยู่ถือว่าเนียนอยู่ ขออนุญาตโดดสูง โอเค <laughs> นี่ไง เข้าหัว มาดิโผล่มาไอ้หนู โผล่มา
ตัวโปรไม่แบนตัวแบนก็ไม่ได้โปร
<laughs>
เจี๊ยบ
เหมือนเจี๊ยบ เหมือนเจี๊ยบ ในอาหารก่อน ไม่มีแล้วมั้ง เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนนะครับ มันบวกกันฝั่งโน้นอ่ะน่าจะเป็นแคนหรือเปล่า เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเราอะเด็ เล่นยากจัด ดีนะที่เรามีเปิดมอง โอ้ยิงมายังไงเนี่ยโปรเทคเอ้ยฮึบ เขาจะเห็นเรา เอ้ย โอ้ไอเทียดูกูดูตัวนี้ต้องนานไปหนึ่งเอาละครับนี่เป็นตาสุดท้ายละ ผมเอา M1 ลงมาเลยนะ หวังว่าจะใช้ได้นะครับ ไอ้เหี้ยเนี่ยตายก่อนเลยเจอกูนะ ไม่ได้มันยิงพาโปรเทคไม่ได้นะครับ ยิงกันสักทีแล้วโอ้ยเอาว่ะ นี่กดยิงไม่ได้ นี่ไงรู้เรื่อง VS แตกเรียกราคามีคนรับด้วยนะครับในกลุ่มอะ แบบกระบอกละ5 บาท10 บาทอย่างเงี้ย พวกปืนแร่ๆนะ VS M1 AW AW น่าจะหลายอยู่ มาดิ ฮะ มันยิงกูไงวะเนี่ยโคตรโหดก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับก็ จะด่าผมกากก็ได้นะแนวนี้ผมยอมรับเลยเพราะว่ามันเล่นได้เก่งจริงๆนะก็เอาเป็นแนวทางแล้วกันใครอยากมาเล่นนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มมาได้นะก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกันนะครับ